กระบวนการเพิ่มความคงตัวของตำรับยาหยอดตาซัลฟาเมทอกซาโซลไตรเมโทพริมโดยเทคนิคตัวทำละลายร่วม ผลงานด้านสาธารณสุข สุขภาพ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ โดยมหาวิทยาลัยนเรศวร เชื้อที่ชื่อว่าโนคาเดีย ส่งผลต่อร่างกายมากมาย รวมถึงดวงตา โรคที่ติดเชื้อที่กระจกตา เรียกว่า Nocardia keratitis หากโรคมีความรุนแรงจะทำให้ตาบอดได้เลยทีเดียว ยาหลักของโรคนี้คือ ยาปฏิชีวนะอะมิคาซิน และซิโปรฟลอกซาซิน แต่หากผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาหลายชนิด จะทำให้ใช้ยาดังกล่าวไม่ได้ผล ทำให้จำเป็นต้องใช้ยาที่เป็นยาทางเลือกแทน คือซัลฟาเมทอกซาโซลไตรเมโทพริม ซึ่งในประเทศไทยมีรูปแบบยาที่วางขาย คือ ยาฉีด ยาเม็ด แต่ว่าไม่มียาหยอดตา ทำให้เภสัชกรจำเป็นต้องเตรียมยาหยอดตาขึ้นมาเอง แต่ยาที่เตรียมขึ้นมีความคงตัวทางกายภาพและเคมีสั้นเพียงแค่ 3 วัน แต่ระยะเวลาการรักษาทั้งหมดใช้เวลาการรักษานาน 1-6 เดือน ทำให้เภสัชกรต้องเตรียมยาบ่อย ผู้ป่วยไปโรงพยาบาลบ่อย ทำให้ผู้ป่วยเสียทั้งเงินค่าเดินทาง เสียงาน เสียเวลา และคุณภาพชีวิตลดลงอีกด้วย แล้วทำไมยาถึงมีความคงตัวสั้นกันนะ สาเหตุเกิดจากยาละลายน้ำได้น้อย ในขณะที่ตำรับยาหยอดตามีสัดส่วนของน้ำมาก ส่งผลทำให้ยาเกิดการตกตะกอน ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน
เพื่อแก้ไขปัญหาที่กล่าวมา เราจึงมีการพัฒนานวัตกรรมของเราขึ้น คือ กระบวนการเพิ่มความคงตัวของตำรับยาหยอดตาซัลฟาเมทอกซาโซลไตรเมโทพริมโดยใช้เทคนิคตัวทำละลายร่วม ซึ่งเป็นวิธีใหม่ที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อนในการเพิ่มความคงตัวของตำรับยาหยอดตานี้ครับ โดยตำรับและกระบวนการเตรียมยาหยอดตาของเราประกอบไปด้วยการผสมส่วนประกอบหลักทั้งหมด 3 อย่างได้แก่ 1. ตัวยาสำคัญซัลฟาเมทอกซาโซลไตรเมโทพริมซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์หลักในการรักษาโรคตาติดเชื้อ 2. ตัวทำละลายหลักน้ำตาเทียม ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวนำพาสารออกฤทธิ์เข้าสู่ดวงตา 3. ตัวทำละลายร่วมโพรพิลีนไกลคอลซึ่งเป็นตัวช่วยเพิ่มความคงตัวของตำรับยาหยอดตา โดยเราจะผสมส่วนประกอบทั้ง 3 ในอัตราส่วนที่เหมาะสมทำให้ได้ยาหยอดตาที่มีความคงตัวที่ดีขึ้น และสามารถยืดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ จากการทดสอบพบว่านวัตกรรมของเราช่วยเพิ่มความคงตัวทางกายภาพและเคมีของตำรับยาหยอดตาเมื่อเก็บที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส จากที่เคยใช้งานได้แค่ 3 วัน เพิ่มเป็น 14 วัน ซึ่งยืดอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นประมาณ 5 เท่า ตำรับยาที่ได้มีลักษณะสีใส ไม่มีตะกอน ค่าความเป็นกรดด่างคงที่ มีความหนืดที่เหมาะสม รวมถึงมีปริมาณตัวยาสำคัญอยู่ในช่วงที่กำหนด และจากการคำนวณต้นทุนการเตรียมตำรับยาต่อเดือน พบว่าต้นทุนลดลงจาก 850 บาท เหลือเพียง 240 บาท ซึ่งช่วยประหยัดต้นทุนได้ถึง 71.76%ครับ โดยกลุ่มเป้าหมายของนวัตกรรมของพวกเราคือ ผู้ป่วย แพทย์ เภสัชกร และโรงพยาบาล โดยประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้นวัตกรรม สามารถแบ่งออกเป็นด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านเศรษฐกิจ ช่วยลดต้นทุนในการเตรียมยาและลดค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยและโรงพยาบาล ด้านสังคม ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ ด้านวิชาการ เปิดโอกาสให้แพทย์มีทางเลือกในการใช้ยามากขึ้น ด้วยเทคนิคนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการพัฒนาการเตรียมตำรับยาอื่นๆ ที่มีปัญหาคล้ายกันในอนาคตได้ครับ